เป็นร้านที่แบบ คนเยอะมาก คือตรงส่วนออเดอร์คนไม่เยอะนะ แต่ตรง pick up นี่ ในนั้นอีกสิบ ข้างนอกนี่คือที่เห็นนี่ถือบัตร นี่คือรอหมดเลย นี่นี่ก็รอ
รอคิวเท่าไหร่อ่ะ
คนรอนับนับแล้วประมาณ ยี่สิบกว่าคนตายแล้ว เราไม่เห็น นึกว่าแค่
ก็บอก
ตรงออเดอร์คนไม่เยอะ
ก็เริ่มแบบ
ที่ไหนได้ตายแล้ว เดี๋ยวมันมาแล้วเฉยๆมันยังไม่เห็นแม่ ของชายอยู่นี่ ไอ้นี่อะไรไม่รู้ อยู่คนที่ยืนอยู่แถวนี้ทั้งหมด ที่นั่งอยู่ตรงโน้นเนี่ยนั่งอยู่ตรงโน้น แล้วผู้ชายคนนี้ แล้วก็ตรงนี้ ทุกคนจะถือกระดาษอยู่ในมือนะคะ ทุกคนตรงนี้ คือคิวที่รออยู่นี่ นี่เรารอมาแล้วครึ่งชั่วโมง ตายแล้ว นี่นี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี่คือรอคิวร้านนี้หมดเลย รอคิวร้านนี้หมดเลย แล้วดูร้านนี้นะคะ เงียบเหงา